แมนยูสุดห่วยบุกพ่ายเลสเตอร์ สองประตูต่อสี่ หยุดสถิติไร้พ่ายนอกบ้าน ยี่สิบเก้า นัด เลสเตอร์ซิตี้งัดทีเด็ดช่วงท้ายเกม เปิดบ้านเฉือนชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบสนุก สี่ประตูต่อสอง หยุดสถิติไร้พ่ายนอกบ้านในเกมลีกของปีศาจแดงเอาไว้ที่ ยี่สิบเก้า นัด ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นการลงสนามนัดที่ แปด ของฤดูกาล เกมที่น่าสนใจ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยกพลออกไปเยือนสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ในถิ่น King Power Stadium เจ้าถิ่นของกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์ไม่ชนะใครมาสามนัดติดต่อกันในทุกรายการ เกมนี้มีเจมี่วาร์ดี้ยืนกองหน้าตัวเป้าคู่กับเคเลซี่อิเฮนาโช โดยมีเจมส์แมดดิสัน ยูริเตเลมอง และบูบาการีซูมาเร่คุมแดนกลาง ขณะที่ปีศาจแดงภายใต้การคุมทัพของโอเลกุน่าโซชา เกมลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ได้แฮร์รี่แม็กควาย ปะกหลังกัปตันทีมหายเจ็บกลับมาลงสนามอีกครั้ง โดยวางคริสเตียโนโรนัลโด เมสันกรีนวูด และเจดอนซานโชเป็นสามประสานในแดนหน้า โดยมีบรูโน่เฟร์นันด์ พอล ป็อกบา คุมเกมในแดนกลาง นาทีที่ สิบเก้า แมนยูไนเต็ดได้ประตูออกนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่เมสันกรีนวูดได้บอลทางริมเส้นฝั่งซ้าย ก่อนเลี้ยงตัดเข้ามากลาง แล้วซัดเต็มข้อนอกกรอบเขตโทษ บอลติดไซก้อยหนีมือแคสเปอร์ชไมเคิลเข้าไป นาทีที่ สามสิบเอ็ด เลสเตอร์ซิตี้ไล่ตามตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง จากความผิดพลาดของแฮร์รี่แม็กควายที่ไปรอบอลจนโดนอิเฮนาโชตัดไปได้ ก่อนจะให้กับยูริเตเลมองปั่นโค้งๆ เสียบมุมเสาสองอย่างสุดสวย และจบ สี่สิบห้า นาทีแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังกลายเป็นเจ้าถิ่นเลสเตอร์ที่ทำเกมบุกได้ดีกว่า แต่ยังหาจังหวะจบสกอร์เน้นๆไม่ได้ ขณะที่ปีศาจแดงอาศัยรอจังหวะสวนกลับได้อย่างน่ากลัวหลายครั้ง และก็ยังทำอะไรไม่ได้เช่นกัน นาทีที่ เจ็ดสิบแปด เลสเตอร์ซิตี้มาได้ประตูพลิกขึ้นนำ สองประตูต่อหนึ่ง จากจังหวะลูกเตะมุม ประสันดากล้ายิงไปติดเซฟของดาวิดดิเกอา บอลเด้งมาเข้าทางโซยุนซูซ้ำดาบสองเข้าไป นาทีที่ แปดสิบสอง ปีศาจแดงไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ตามตีเสมอ สองสอง จากจังหวะบอลยาวของวิกตอร์ ดิเดเลฟมาให้กับมาคารัสฟอร์ดดุดเดี่ยว ก่อนยิงผ่านมือแคสเปอร์ชไมเคิลเข้าไป นาทีที่ แปดสิบสาม หลังเสียประตูได้นาทีเดียวเลสเตอร์ก็มาได้ประตูนำอีกครั้ง สามสอง จากจังหวะที่อายุเซ่เปเรสหลุดเข้ามาในเขตโทษฝั่งซ้าย ก่อนจ่ายเข้ากลางให้กับวาร์ดี้ซัดเข้าไปอย่างสวยงาม นาทีที่ เก้าสิบ บวกหนึ่ง เจ้าถิ่นเดอะฟ็อกมาได้ประตูตอกฝาโลงหนีห่าง สี่สอง จากจังหวะลูกฟรีคิกทางริมเส้นฝั่งขวา ยูริติเลมองเปิดเข้ามากลาง แนวรับปีศาจแดงสกัดกันไม่ขาดมาเข้าทางไปสันดาก้ายิงเก็บตกง่ายๆเข้าไปและจบ เก้าสิบ นาทีไปด้วยสกอร์นี้ หมดเวลาการแข่งขันเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านไล่ทุบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ประตูต่อสอง หยุดสถิติไร้พ่ายนอกบ้านในเกมลีกของปีศาจแดงเอาไว้ที่ ยี่สิบเก้า นัด มีเพิ่มเป็น สิบเอ็ด คะแนน ขึ้นมารั้งอันดับ สิบเอ็ด ชั่วคราว ส่วนทีมเยือนมี สิบสี่ คะแนนเท่าเดิมรั้งอันดับ สี่ นอกจากนี้ยังทำให้ปีศาจแดงสะกดคำว่าชนะในพรีเมียร์ลีกไม่เป็นมา สาม นัดติด จากการพ่ายกับวิลล่า ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และพ่ายกับเลสเตอร์ซิตี้ สองประตูต่อสี่ อเดโมล่าลุกแมนปีกของเลสเตอร์ซิตี้เผย ปรับตัวให้เข้ากับทีมได้แบบไร้ปัญหา ย้ำมีความสุขกับการลงเล่นให้กับเลสเตอร์ ลุกแมนที่ย้ายมาร่วมทัพเลสเตอร์ด้วยสัญญายืมตัวจากเอเวอเรซิกออกสตาร์ทกับทีมได้อย่างสวยงาม ยืนยันพร้อมสู้เต็มที่กับเกมนัดสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับปีศาจแดงค่ำคืนนี้ บนสนามซ้อมมันถือเป็นสัปดาห์ที่ยากมากสำหรับพวกเรา พวกเรากำลังทำงานกันอย่างหนักแน่นอน กับการซ้อมมันดูเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไป เมื่อนักเตะบางคนต้องไปเล่นในเกมทีมชาติ แต่การเน้นหนักยังคงเหมือนเดิม ทุกคนทำงานกันอย่างหนัก หัวจิตหัวใจก็ยังคงเหมือนเดิม มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ ผมปรับตัวได้ดีมากๆกับทีมและสตาฟ ผมสนุกกับมัน ผมได้ยินเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้มากมายก่อนย้ายมาอยู่ที่นี่ และพออยู่ได้จริง มันดีกว่านั้น การได้ย้ายมาเล่นและปรับตัวเข้ากับทีมได้ ผมมีความสุขมากๆ กับการซ้อมในทุกๆวัน เกมกับแมนยูแน่นอนมันเป็นบททดสอบที่ยากสำหรับเรา พวกเขาเป็นทีมระดับท็อป มีผู้เล่นยอดเยี่ยมมากมาย มันเป็นเรื่องสำคัญในการใช้แผนการเล่นของเราสู้กับเขา เราต้องแสดงคุณภาพในการเล่นของเราออกมา ความมั่นใจในการเล่นบอล ใช้การโจมตีของเราให้เป็นประโยชน์สูงสุด การได้เล่นในถิ่นตัวเองและมีแฟนบอลหนุนหลังก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน